สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้น้องตุ๊กตาจะมารีวิวกล่องจุ่มน้องคิมอนกันนะคะ อยากได้ตัวนี้ อยากได้ secret แกะแล้วนะ ทำ เฮ้ย เอ้ย เราจะไม่ดูการ์ดนะ เราจะไม่ดู ดูการ์ดเอ้ย การ์ดนะ ให้เจอ secret นะ เฮ้ย secret นะ จะไม่ดูนะ
ตัวที่โซดาชอบอะ
เฮ้ย secret หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ หูสั้นน่ะ ว้า เฮ้ย ตัวซ้ำเบล ตัวซ้ำกับเบลเลย
ให้น้องพลอยเด็กค่ะ
จะเก็บไว้ จะเอาไปห้อยกระเป๋านะคะพี่ๆ ชุดน่ารักมากเลยนะ วิมันสามารถถอดด้านหลังได้นะ เนี่ย เดี๋ยวจะมาใส่ชุดให้น้องกัน เนี่ยก็ชื่ออะไร หรือว่าตัวนี้ secret ป่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า secret ซื้ออะไร secret เขาให้ดูจากตัวไหนแล้วให้เป็น secret นี่น้องชุตาแต่ชุตาก็อยากแกะ นี่ แกะผู้จะใส่ยาอะไร นี่เดี๋ยวดูตอนเดี๋ยวน้องชุตาจะใส่ชุดให้น้องแมวก่อน เขียอยากได้ตัวนี้มากไม่ได้ secret อ่ะ อยากได้ secret เปิดมาถ้าหนูได้ secret ละ ยึดเลยนะ ใส่ชุดก็ใส่ยากใส่เย็น เอ้ยจะใส่ได้แล้ว เดี๋ยวติดด้านหลังก่อนนะ ได้แล้ว นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ทำช้าๆ
สวัสดีค่ะ
ทำช้าๆ